และ SHOWCASEสุดท้ายของแบงค์เขาต้องเล่นบทหวือหวาในบทออฟหนุ่มหล่อที่เคยเป็นหนึ่งในผู้ชายของสไปซ์สาวสวยแรงประจำโรงเรียนเหตุเกิดที่ห้องน้ำหญิงเมื่อออฟพยายามจะเข้ามารื้อฟื้นความตื่นเต้นที่เคยมีอะไรกับสไปซ์มาก่อนแต่มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆจนกลายเป็นการเชือดเฉือนกันของสาวแรงกับหนุ่มร้ายอย่างออฟและสไปซ์
สิ่งที่อยากเห็นในตัวแบงค์ตอนแรกคือคือคือเรารู้แล้วแหละว่าแบงค์เป็นคนโปรยเสน่ห์ได้แต่แบงค์สามารถโปรยเสน่ห์ในแบบ dark dark ได้หรือเปล่าเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีเหมือนกันถ้าเราจะจับเด็กผู้ชายคนนี้มามาดูมุมมุม dark dark มุมที่แบบดูเป็นคนเจ้าเล่ห์ไปเลยอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าซีนแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกับแบงค์แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะทำให้แบบแม่ยกหลายๆคนรู้สึกแบบกรี๊ดกร๊าดขึ้นมาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็เลยเลือกเลือกซีนนี้ขึ้นมา
ไม่ถนัดอะมันไม่ค่อยตรงกับ character อะไร เป็นคนธรรมะอะไรเงี้ยเข้าวัด จริงให้เล่นเป็นแบบ bad boy อะไรเงี้ยก็เข้าไป มีอะไรกันในห้องน้ำแต่ว่าเหมือนว่าเป็นแฟนเก่าของ พี่ก้าวเขา
พี่ยงบอกว่าเนี่ยเขาจะปราบเด็กแสบก็เลยต้องให้แบบก้าวเป็นแบบบทแสบๆอะไรอย่างนี้แบบว่า ขัดกับเขานิดนึงอะไรอย่างนี้ให้แบบมาสู้กันอะไรอย่างนี้แสบๆตัวแสบๆ
คุณก้าวน้องตื่นเต้น
จริงเหรอหนูก็ตื่นเต้นอ่ะ
ที่เดิมที่เดิม
ตื่นเต้น
แป๊บนึงนะหนึ่งวิ
แต่พี่ยงอยู่ข้างๆจริงแทนที่
อะไรสวยสัก
โดนอีกดอกเนี่ย
คิดว่าใช้วิธีแบบนี้มาเทียมฉันหรอ ผิดคนละ
หลบตาบ่อยๆหายใจแปลกๆแบบนี้นะ ไม่ผิดหรอก
ตั้งแต่ก่อนถ่ายแบงก์ก็มาบอกกับเราว่าแบงค์เนี่ยปลื้มก้าวมาก <laughs> ก็เลยส่วนหนึ่งก็เลยทำให้เกิดความเกรง
ทำอะไรอ่ะออฟ
แค่เราไม่ได้เจอกันเฉยๆอะ ก็เลยอยากลองเช็คเธอดูเฉยๆว่าถ้าเกิดเธอเจอเราแบบไม่ทันตั้งตัวอีกครั้งเนี่ย เธออะ จะยังตื่นเต้น เหมือนตอนที่เราเจอกัน แล้ว ทำอะไรตื่นเต้นกันที่นี่ได้หรือเปล่า
หลบไป
ไม่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องพี่เขาเดินออกมาอย่างเงี้ยเราก็ขวางดิความต้องการเราจะเคลมเขาไม่ให้เขาเดินไปอ่ะเรื่องของมึงอย่างเงี้ยเหรอแล้วเขามาปุ๊บเอ๊ะ
อย่าไปคิดว่ามันผิดคิวอย่าไปคิดว่ามันผิดคิวคิดว่าเขาจะปล่อยเฮ้ย
เล่นตามสิ่งที่เกิดขึ้น และอีกอย่างเมื่อกี้ครูเห็นแล้วตอนที่แบบเราเริ่มเอามือขึ้นมาเล่นแล้วเฮ้ยคือถามดู เล่นแล้วก็เล่นไม่สุดหนูเอามือขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ระวัง
เออแล้วก็ค่อยๆสำรวมขึ้นมาอยากเล่นเกมขึ้นเกี้ยค่อยๆมาแล้วเหมือนแบงค์มาแล้วแบงค์ก็ ก็ไม่ไม่ทำอ่ะไม่เชื่อตัวเองอ่ะสัญชาตญาณตัวเองดีอยู่แล้วอ่ะเล่นไปเลยแกสัญชาตญาณดีเมื่อกี้ขึ้นมาแบบเฮ้ยถูกทางแล้วไม่เล่น
ก็โชว์ความเป็นตัวเองออกมาได้น่าสนใจมากๆเหมือนกัน
โอเค
เรารู้แล้ว ว่าเธอตั้งใจจะทำอะไร
เธอเนี่ย หัวไวเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
โอเคครับไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเริ่มชิน แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ข้างในอยู่ สวยอ่ะ ไม่นะ คุยไม่นะนั้นหมดอารมณ์เลยอ่ะ
แทบจะไม่ต้องแก้อะไรอีกเลยอะแบงค์เริ่มเข้าใจแล้วว่าการเข้าไปหาคนการจ้องตาคนเนี่ยแหละคือคือคือสิ่งที่ สำคัญที่สุดการอยู่กับ moment นั้นการเข้าใจไปเลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เราเข้าไปในห้องน้ำเพราะเราต้องการสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยพอเข้าใจเจตนาของตัวละครปุ๊บแบงค์ทำทุกอย่างได้ flow มากขึ้นมากๆแล้วแทบจะไม่ต้องมานั่งทบทวนใหม่อีกเลยว่าเฮ้ยแบงค์ตัดคำว่าสี่ออกตัดคำว่านะออกเขาเป็นของเขาเอง
คิดจะเคลมฉันด้วยวิธีแบบนี้เหรอ ผิดคนละ
จริงเหรอ หลบตาบ่อยๆแล้วก็หายใจแปลกๆแบบเนี้ยนะ ไม่ผิดหรอกมั้ง อย่ามาปฏิเสธความรู้สึกตัวเองหน่อยเลย ตาเธอมันฟ้อง ชอบทั้งความตื่นเต้น แล้วก็ชอบทั้งเรา
แบงค์เป็นนักแสดงสัญชาตญาณดีอืมอันนี้เป็นจุดที่เห็นชัดมากจากการทำ SHOWCASE รอบนี้ โอเคผ่านแล้วครับเลิกกล้อง ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว สนุกดีนะยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ ก็อยากเล่นเล่นใหม่อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกน้องไว้ครั้งหน้า โอ้ยตื่นเต้นมากอ่ะเพราะแบบชอบก้าวตอนนี้ก็ยังเขินอยู่เลย